สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของฟิงนะครับ ในช่อง sphinxprs อีกแล้วนะครับ เย้วันนี้เราก็จะกลับมาทำคลิป react กันอีกแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีแขกรับเชิญมาใหม่ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะให้เขาแนะนำตัวกันนิดนึงนะครับผม
ก็สวัสดีอีกรอบนะครับ ก็ชื่อเฟิร์สนะครับ ก็เป็นน้องที่สนิทกับฟิงค์มาตั้งแต่เข้ามหาลัยเลยครับ ก็สนิทกันมาตั้งแต่ตอนนั้น ก็รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนปีหนึ่งนะครับ ก็
ตอนนี้อยู่ปี
ปีสองแล้วครับ
ใช่ครับเฟิร์สเป็นรุ่นน้องนะครับผมก็เฟิร์สเนี่ยมันรู้จักเขาเรียกว่าอะไรนะวงการเคป๊อปอยู่พอสมควร แล้วก็แบบว่า
ใช่
เอ้ยเห็น G-DLE ออกเพลงใหม่เราก็เลยชวนกันมาแบบทำคลิปไหมแบบว่าฟิงก็เคยทำคลิปอยู่เนาะแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเขานะครับเขาอาจจะกระตุกกระตักนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ ก็เป็นการ reaction ครั้งแรกนะครับ ก็อาจจะแบบตื่นเต้นบ้างอะไรบ้าง ถ้าแบบทำอะไรแบบผิดพลาดหรือว่าไม่ดีก็ขอโทษไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ
โอเคครับทุกคนก็ซึ่ง (G)I-DLE เนี่ยออกเพลงใหม่มานะครับชื่อเพลงว่า HWAA นะครับก็เห็น teaser MV แล้วเนี่ยน่าดูมาก
ใช่ครับ แล้วก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เป็นภาคต่อของเพลงอะไรนะครับพี่ฟิง
จริงเหรอภาคต่อของเพลงอะไร
จริงเป็นเพลงภาคต่อของเพลง ฮานนั่นเอง
อ๋อเหรอจริงๆใช่ไหม
เห็น จริง
อ้าวเหรอโอเคใครบอกมา
ๆในทวิตบอกว่า
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่ก็ตัดออก
โอเค <laughs> อีสัตว์
<laughs>
อ่ะทุกคนเราไม่อยากรอช้าเนอะเดี๋ยวเราไปเริ่มดู MV กันเลยดีกว่าครับ พร้อมไหมครับ
โอเค พร้อมครับพร้อมกันได้
โอเคเริ่มดูเลยนะครับทุกคน
อุ้ย ขนลุกแหละ
Yeah. 차디찬 한겨울이 덮 친 듯 yeah.
ชอบอูกีผมสั้นอะ
มินนี่สวยมาก
시간은 다 얼어버 리고
แต่นี่เมน เมโซยอน
จริงเหรอ
จริง
잔인한 그 바람이 남긴 듯
I love โซยอนเอเนจีนางเยอะ
어둠은 더 깊 어버 리고
เพลงนี้คือญี่ปุ่นมาก
ญี่ปุ่นออกแนวจีน เนี่ยอูกีคือแบบดีผมสั้นแล้วแบบชอบเสียงนางอะ
ว้าว วิวกีผมสั้นน่ารักจัง
เนาะ สุจินก็ดี
เล็บสวย
คือแบบ ดูตาคือแบบ ชอบชอบตา
อุ้ย มินนี่อันนี้สวยมาก
เสียงมินนี่เป็นเอกลักษณ์เนาะ ขนลุกเลยอะ
นีออน ผมทรงนี้คือญี่ปุ่นมาก
เนาะ น้องเล็ก
ใส่สร้อยเท่ดีว่ะ
ชอบนะแบบ
ดูมีอะไร
ชอบท่าคือแบบ เหมือนฉีกอะ เพราะว่าปกติ ไม่ค่อยได้ใช้มือขนาดนั้นหรือเปล่า ในอีกาสาวนี่
เท่ว่ะ
character นางชัดไง
เก๋ความเอาแบบ รังนกมาทำเป็นฉาก
อูกีคือเลิศ อันนี้ก็คือญี่ปุ่น
สวย
อาริกาโตโกไซมา
แต่ว่าเสียงดำจังเอ้ยเสียงแบบเขาเรียกว่าอะไรทุ้มดังปกติมิยอนจะเสียงสูงกว่านี้ เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
ต้องเล็กรอแค่นี้หรอ ใส่หมงไปหนึ่ง
สวย
แต่ว่าสไตลิสต์ดีนะ ดูชุดแต่ละชุดแล้วก็แบบ ช่างแต่งหน้า
มินนี่ มินนี่ผมนี้สวยว่ะ ปกติเห็นมินนี่ผมน้ำตาลดำ เนาะ
ดี
ว้าววู้ อุ๊ยชุดแดงปังมาก
ร้อนแรงมาก ไป
มันดูยินจีนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ
มันออกแบบแนวทางนั้นอ่ะ
เอ้าจบแล้วเหรอ
จบ
เอ้า
ยังไง
งง เอ้าจบแล้วอ่ะทุกคน
เหมือนจะแบบ เหมือนมันจะสุดแต่มันก็ยังไม่สุดอ่ะมันเหลือแบบเหลืออีกนิดหนึ่งอ่ะ
เออ อะไรของมันวะ มันไม่แบบว่ามันไม่แบบพาเราจบอ่ะมันเหมือนแบบ
เหมือนจะแบบจะมีอะไรอ่ะ
ตัดปุ๊บเลย อ่ะวิเคราะห์ MV ก่อน
ก็เสื้อผ้าหน้าผมคือดีมากๆเลยนะครับใน MV นี้
อืม
ถือว่า ดีจริงๆแบบดีมากๆเลย
ชอบ
ชอบ
อืม
ชอบไอชอบอูกีมากที่ผมสั้นคือแบบฉีกแนว
ถ้าให้เลือกใครดีสุดปังสุดในการ comeback ครั้งนี้ MV นี้
MV นี้เหรอ คือเนี่ยชอบโซยอนใช่ไหมแต่ว่า อีกใจหนึ่งอ่ะ มันให้อูกีเพราะว่าชอบเสียงอูกีมากเพราะเสียงนางอะเป็นเอกลักษณ์แบบฉันชอบ
อืม
ก็เลยให้อูกีแถมแบบพอตัดผมสั้นด้วย
มันปัง
มันปังมากแม่
อืมแต่ว่านี่ชอบชูฮวานะแต่ว่าร้องน้อยมากเลยอะแค่ชิกะชิการา ชิกะชิการา
ก่อนทันหูแค่นั้นเลย
อืม สงสารน้องเนาะ
สงสารน้อง
เออแต่ว่าอันเนี้ยนางสวยมากเลยอะเหมือนแบบว่าหน้านางอะเข้ากับ character ญี่ปุ่นจีนอะไรเงี้ย เนาะ
อืม
มินนี่ก็สวยผมเนี่ยคือดี
อืม
ก็เรื่อง MV นะครับมันก็ไม่ได้ไปไหนไกลเนาะมันก็จะอยู่ในห้องหรือสถานที่สถานที่หนึ่งซึ่งตรงนั้นนะมันก็จะมี center ก็คือต้นไม้ที่เหมือนแบบว่าแห้งเหี่ยวก็จะเปรียบเหมือนการที่แบบว่าเปลี่ยนฤดูซึ่งในฤดูที่เห็นอาจจะเป็นฤดูหนาว
อืม
เนาะมันก็จะให้ความรู้สึกแบบเศร้าๆเหงาๆแต่ว่ามีช่วงหลังๆที่มีไฟเข้ามาซึ่งชุดสีแดง ทำให้รู้สึกว่าร้อนแรงขึ้น
แต่ว่าถ้าแบบสังเกตดีๆอ่ะมันจะแบบ คล้ายทำนองของเพลงฮาน
เออเออ
เนาะแบบ
เพลงนี้จะให้อารมณ์เหมือนฮาน
ตื้อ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 
มันแบบไปเรื่อยๆอ่ะ
มันจะแบบอืม
มันไม่ได้แบบว่าขึ้นแล้วเต้นเต้นเต้นอ่ะมันไม่เหมือนแบบดำดีดำดีอย่างเงี้ยมันเต้นเนาะสนุกแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเหมือนแบบ
อืม ไปเรื่อยๆชิวๆของนาง
ไปเรื่อยๆเพลง เออเพลงมันจะ flow ไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้แบบ
แต่ถามว่าชอบไหมชอบนะ
อืมมันก็ดีนะ
ก็เป็น เพลงที่สามารถฟังได้ตลอด
ใช่ฟังได้ง่ายอ่ะไม่ยากเพราะว่าท่อนฮุกก็เป็นแบบท่อนเสียงเนาะเป็นเสียงดนตรีเสียง
แล้วถ้าเต้นส่วนมากก็เป็นแบบมือปึ๊บปึ๊บเตอเตอเตอดือ
อืม พูดถึงท่าเต้นมันน่าดูมากเลยเราขอไปดู dance practice กันไหมหรือว่าเป็นไลฟ์เนาะ
ได้
โอเค
จะแบบแกะเต้นเลย
อันไหน ก็เดี๋ยวไปเริ่มดู showcase กันเลยนะครับทุกคน แต่เพลงนี้แบบว่า concept ชัดอะ ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นจี
เปิดมาก็ญี่ปุ่นแล้วเนี่ย
차디찬 한겨울이 덮친 듯 yeah.
อันนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมาแต่ว่าชุดดีนะชุดอันนี้ดี
เออชุดสวย
อันนี้คือต้อง ยกความดีความชอบให้เลย
ชุดมันญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นอินเตอร์เนาะ
ญี่ปุ่นสมัยใหม่เหรอ เนี่ยเห็นไหมอูกีอ่ะสาระเลิฟนางฉันให้นางยืนหนึ่ง
อูกีสวย
เนี่ย เออเหมือนแบบเหมือนร้องไห้เลยอ่ะ
เพลงมันกลับมาเป็นสไตล์ (G-DLE แล้วอะ
อืม
จากฉีกจากดีดำดีดำดีอะ
ฉันชอบนะฉันชอบท่ามือแบบ
โอ้
แต่ผมนางก็ฉันก็ชอบ
เอาตัดจริงเหรอหรือว่าใส่วิก
ตัดจริงไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
มันใช้มือเยอะเนาะ
อืม เออ
เลิศ
มันร้อนแรงจริงๆเลยขนลุก ไป แต่เพลงนี้ใช้มือเยอะใช้มือเยอะจริงๆส่วนมากจะเน้นไปที่มือ
อืม เก๋
แง่ว ไป
เหมือนเพลงฮานมากเลยอ่ะ
อืมจำนองมันได้ คือแบบธรรมดา แต่แบบ มันก็ติดหูนะ
อืม
คุณติดธรรมดา อาจจะลองผิดนะทุกคน
แต่เพลงมันดูเศร้าๆเนาะ ไม่รู้เนื้อแปลไม่ออก
ความรู้สึกอะ inner อะ
มันดูเหน็บหนาวเศร้าๆเหงา
โดดเดี่ยวเหรอ แต่ inner ของทุกคนก็ดีมากเลยนะ สายตาแบบ eye contact อะ
ๆไฮโน้ตหนึ่ง
เนี่ยเหมือนฮานเลยที่แบบ กดไลค์ ป้าย
ดนตรีแบบจีนๆเนาะเครื่องพิณนะ
ต้องมา จบแล้ว
รู้สึกว่าท่อนหลังๆเหมือนมันพาเราไปถึงจุดสูงสุดอะ แล้วมันก็ฟุบจบเลยอะ
เหมือนมันจะแบบ
มันไม่ค่อยๆอย่างเงี้ย
ถึกกำลังจะดี
จะแดนแบบแรงแรงแล้ว
แล้วแบบแล้วเหมือนไฟดับโป๊ะ
อืม
ก็นั่นแหละก็ถือว่าก็ดีแต่ว่าอาจจะมีแบบปริศนาเล็กน้อยให้เราได้คิดหรือไม่อาจจะแบบ
ก็ดีนะอะ อาจจะมีภาคต่อไหมหรืออาจจะ comeback ต่อไปอาจจะเชื่อมกัน
ไม่ได้อาจจะแบบเว้นให้เราติดตามชม
ก็เพลงนี้ก็ G-DLE เลย
สิ่ง
G-DLE สไตล์นี้เลย Oh my god อะไรประมาณเนี้ย
ทีม G-DLE กลับมาแล้วค่ะ
จริงแต่ว่าเนี่ยอยากให้ G-DLE ทำเหมือนดัมดีดัมดีอีกชอบ อันนั้นมันสนุกอ่ะแต่อันเนี้ยมันคือ
หรอ
G-DLE ไง
นี่ชอบดำเนียมดีเหรอถ้านี่รู้สึกว่า ถึงที่สุดอะ ไลออน
อืมแต่อันก็ดี
ไลออนคือปังแล้วก็ โอ้ my god ก็คือดี
อืม
โอ้ my god
แต่เพลงนี้ดีนะชอบดนตรี
อืม
ดนตรีมัน
คือ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นดี
คือไฮก็โอ้ my god นิดหน่อย
ผสมกัน
อืมในความคิดส่วนตัวนะ
อืม อ่ะก็ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
โอเค <laughs> โอเคทุกคนก็ฝากเพลงของ G-DLE ด้วยนะครับทุกคนเพลง HWAA เนาะ
ฮาวา
ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่ก็มีความญี่ปุ่นจีนแบบมากดนตรีจีนเสื้อผ้าดีอ่ะ
อืม อาจจะเป็นภาคต่อของฮานจริงๆก็ได้
เอออาจจะเป็นภาคต่อเราไม่รู้เนอะถ้าใครเป็นแฟนคลับ G-DLE นะครับหรือ Neverland นะครับก็ลองมาเม้นต์กันได้นะครับว่าเนื้อหาของเพลงหรือว่าแบบที่มาของ MV เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ
อืมแล้วแบบถ้าสมมติใครชอบคนไหนก็แบบมาเม้นบอกได้แบบเราจะแบบ
ได้ เมนใคร
ผมเป็นคนเดียวกันจะแบบไป
<laughs> โอเคครับก็วันนี้เป็นไงบ้างมา react ครั้งแรก
ก็ถามว่าดีใจไหมดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆในการแบบ มาในครั้งนี้แต่ก็สนุกดี
ยัง
ได้ทำอะไรใหม่
ใช่ถ้าคราวหน้านะครับใครอยากให้เฟิร์สมาอีกก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมว่าเอออยากดู react เพลงไหนหรืออยากให้เราทำคลิปเพลงไหนเนี่ยก็ลองเม้นต์กันเข้ามานะครับผมถ้าว่างก็จะมาทำให้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนเนาะ โอเคครับก็ถ้าทุกคนนะครับชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับที่กลับมาดูช่องของฟิงนะครับคนวันหลังฟิงก็จะทำคอนเทนต์ดีๆมาให้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ
อันยอง
さよなら。